สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมานำเสนอชุดบล็อก ยี่สิบสี่ ตัวชุดของยี่ห้อ TURBO นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของในชุดกันนะครับผม จะมีกล่องกล่องเหล็กให้นะครับผม สีส้มสวยงามนะครับ แล้วก็มีลูกบล็อกอยู่ สิบแปด ลูกนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เบอร์ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสอง นะครับผม แล้วก็จะมีข้อต่อให้ สอง ชิ้นนะครับ ขนาด ห้า นิ้วกับ สิบ นิ้วนะฮะ แล้วก็จะมี ด้ามเลื่อนนะครับผม ให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีข้องอให้อันหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็งอเข้าที่แคบได้นะครับผม แล้วก็กอกแก๊กนะครับผม ตัวนี้มียางหุ้มให้ด้วยนะครับ จะเป็นยางกันลื่นนะครับ ใช้งานก็ไม่ต้องกลัวหลุดมือนะครับผม แล้วก็พิเศษนะครับ ชุดนี้จะแถมลูกบล็อกตัวเกรดพิเศษนะครับ เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งรถส่วนมากจะใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ก็ตัวนี้จบๆเลยนะฮะ ส่วนเรื่องราคานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ท่านที่สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม